คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้เราจะมาดูหวยซองที่ให้เลขคู่เด่น 2 ตัวบนนะครับ ที่ให้เลขเข้า 2 ตัวตรงและ 2 ตัวโต๊ดนะครับ ถูกมาแล้ว 5 งวดติดต่อกันนะครับ โดยที่ทางแอดมินจะนำหวยซองมาทั้งหมด 2 ซองนะครับ เอามาเรียงกันนะครับ เพื่อหาเลขคู่เด่นบนที่ชนกันนะครับ ว่าจะได้คู่เด่นบนคู่ไหนเป็นคู่เด่นสุดนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ หวยซองทั้ง 2 ซองนะครับ จะให้คู่เด่นบนชนกันที่เลข 05 นะครับ 09 นะครับ 15 นะครับ 19 นะครับ 84 นะครับ แล้วก็ 83 นะครับ ผลรางวัลในงวดนี้ออก 690 นะครับ ก็เข้าตัวเด่น 2 ตัวบนนะครับ ที่เลข 09 นะครับ เข้าตัวกลับนะครับในงวดนี้ ภาพต่อมานะครับจะเป็นของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ทั้ง2ซองนะครับจะให้คู่เด่นบนในงวดนี้นะครับ จะชนกันที่เลข 63 นะครับ 64 นะครับ 15 นะครับ 93 นะครับ 94 นะครับ 83 นะครับ แล้วก็ 84 นะครับ ผลรางวัลออก 593 นะครับ งวดนี้ก็เข้าคู่เด่น 2 ตัวบนตัวตรงนะครับ ที่เลข 93 นะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ทั้ง2ซองนะครับจะให้เลขคู่เด่นบนนะครับ ชนกันที่เลข 73 นะครับ 15 นะครับ 05 นะครับ แล้วก็ 65 นะครับ ผลรางวัลในงวดนี้ออก 504 นะครับ งวดนี้จะเข้าคู่เด่นบนเป็นเลข 05 นะครับ จะเข้าคู่โต๊ดนะครับในงวดนี้นะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นของงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ทั้ง2ซองนะครับจะให้เลขคู่เด่นบนนะครับ ชนกันที่เลข 03 นะครับ 08 นะครับ 53 นะครับ แล้วก็ 58 นะครับ ผลรางวัลในงวดนี้ออก 503 นะครับ งวดนี้จะเข้า 2 ตัวบนตัวตรงนะครับ ที่เลข 03 นะครับ ในงวดนี้ ภาพต่อมานะครับจะเป็นของงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ทั้ง2ซองนะครับจะให้คู่เด่น 2 ตัวบนนะครับ ชนกันที่เลข 57 นะครับ 58 นะครับ 56 นะครับ 07 นะครับ 08 นะครับ 06 นะครับ 37 นะครับ 38 นะครับ แล้วก็ 36 นะครับ ผลรางวัลออก 336 นะครับ งวดนี้ก็เข้า 2 ตัวบนตัวตรงนะครับ ที่เลข 36 นะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นของงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ทั้ง2ซองนะครับจะให้คู่เด่นบนนะครับ ชนกันที่เลข 38 นะครับ 31 นะครับ 60 นะครับ 48 นะครับ แล้วก็ 41 นะครับ ผลออก 041 นะครับ งวดนี้ก็เข้า 2 ตัวบนตัวตรงนะครับ ที่เลข 41 นะครับ ทีนี้เรามาดูของในงวดนี้กันนะครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทั้ง2ซองนะครับจะให้คู่เด่นบนในงวดนี้นะครับ ชนกันที่เลข 02 นะครับ 09 นะครับ 32 นะครับ 39 นะครับ แล้วก็ 81 นะครับ สรุปนะครับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ จากคลิปวิดีโอคู่เด่น 2 ตัวบนตรง-โต๊ดคลิปนี้นะครับ เราจะได้คู่เด่นบนมาทั้งหมด 5 คู่นะครับ คือเลข 02 09 32 39 แล้วก็ 81 นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าคู่เด่นบนทั้ง 5 คู่นี้จะมาออกใน 2 ตัวบนในงวดนี้ไหมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินก็ฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ สูตรคำนวณทุกสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือเลขดับ หรือเลขจากหวยซองนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีผิดมีถูกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ